สวัสดีครับพี่นะ มาพี่รวมพลคนเหงาวันอาทิตย์นะพี่นะ รวมพลคนเหงา <laughs> นะ มานี่ครับร้อยปีฟ้าประทานจ้ะพี่จ๋า มาครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ร้อยปีฟ้าประทานจ้ะพี่จ๋านะฮะ สามสิบลุ้นนะพี่นะตอนนี้เหลือเอ่อตอนนี้สามสิบลุ้นเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับผม สามสิบลุ้นเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะฮะสามารถจะ ปิดแล้วก็แกะให้ดูสดๆได้เลยนะครับแกะให้ดูสดๆได้เลยนะครับสามสิบลุ้นเท่านั้นนะฮะ อันนี้เนื้อตะกั่วนะพี่นะ สวยนะพี่งานโอเคแล้วก็ราคาสองร้อยแปดสิบบาทต่อลุ้นนะฮะเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีเนื้อเงินให้ลุ้นด้วยหนึ่งลุ้นครับผม มีเนื้อเงินให้หนึ่งองค์นะพี่นะสามสิบลุ้นสุดท้ายครับเนื้อเงินหนึ่งเหรียญครับพี่ เมื่อวานเนื้อเงินก็แตกไป องค์สององค์นะฮะ ร้อยปีฟ้าประทานแต่พี่จ๋า งานวัดฮะเก็บได้ครับพี่นะสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับนะฮะใครสนใจนะพิมพ์มาได้เลยนะครับ สนใจแอดไลน์ได้เลยเดี๋ยวนะ อ่ะนี่ฮะที่ตรึงหมุดตรึงหมุดเอาไว้นะพี่นะไลน์อันนี้เลยฮะ ก๊อปอันนี้ไปได้เลยนะฮะแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะพี่นะพูดคุยสอบถามได้ครับผมนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ นะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสมใครมีแปดรอบนะฮะ <laughs> ใครมีเสมาแปดรอบนะฮะแบบนี้นะฮะอยากขายนะพี่นะทักมาได้เลยนะครับ ใครมีเสมาแปดรอบแบบนี้อยากขายทักมาได้เลยนะฮะ นะครับนี่ฮะ นะฮะแปดแปดรอบแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ อยากปล่อยทักมาได้เลยนะฮะ ตอนนี้กำลัง ไล่เก็บแปดรอบอยู่นะพี่นะ เนี่ย ไล่เก็บแปดรอบอยู่ฮะ อันนี้เป็น เอ่อ ไม่ตัดปีกนะฮะ ไม่ตัดปีก กรรมการไม่ตัดปีกนะครับผม ทองแดงลงยาสามสีไม่ตัดปีกนะพี่นะ อันนี้ ส่วนนี้เป็นเนื้อมันปูนะฮะ แปดรอบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เหงาฮะ ก็เลย วันนี้ไลฟ์ใน Facebook แล้วก็เงียบๆนะฮะ ก็เลยมาไลฟ์ใน YouTube บ้างนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็น เจริญพร ล่างนะพี่นะ อันนี้เป็นเจริญพรล่างนะครับ ก็เก็บๆเอาไว้กันบ้างนะพี่นะ เจริญพรล่างก็ ก็เรื่อยๆนะพี่นะ กำลังมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแปดรอบนี้แน่นอนนะฮะ ยังไงก็มาครับ <laughs> แปดรอบนี้ยังไงก็มาครับ พระตั้งแต่ปีหกสิบนะฮะ ปัจจุบันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ ปีที่แล้วยังอยู่ประมาณสี่ห้าพันนะฮะ ทองแดงมันปู ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะฮะ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับ เก็บเก็บเอาไว้หน่อยก็ดีครับผมนะฮะ สวัสดีนะครับพี่นะ ใครสนใจนะพี่นะ ร้อยปีฟ้าประทานนะครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยปีฟ้าประทานนะพี่นะ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ที่ปักหมุดไว้อยู่นะฮะ เข้ามาแล้วพูดคุยสอบถามได้นะผม มีรุ่นอะไรแนะนำอยากจะ ให้รีวิวรุ่นไหนก็ลองพูดคุยมาได้นะครับ เผื่อมีเผื่อมีนะฮะ อันนี้เป็นงานวัดสร้างนะพี่นะ ร้อยปีฟ้าประทานนะครับผมนะฮะ รุ่นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ รุ่นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ รุ่นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นฮะ เหลือสามสิบลุ้นใช่ไหมเหลือสามสิบลุ้นฮะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สาม เฮ้ย ไม่ใช่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า นี่ สามสิบลุ้นนะฮะ เนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะพี่นะ สามสิบลุ้นนี้มีเนื้อเงินให้อีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ อาจจะได้เนื้อเงินไปในราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ มาครับพี่ <laughs> มาครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะ เข้ามาแล้วก็นะฮะ ฝากกด ฝากกดไลค์มีไหม มีไลค์ปะ ไม่มีนะ เฮ้ย มีดิ เออ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็เม้นพูดคุยได้นะครับผมว่าอยากจะ ดูรุ่นไหนนะพี่นะ มาครับพี่ ร้อยปีฟ้าประทานจากพี่จ๋านะฮะ มีใครสนใจนะฮะ ทักไลน์มาได้เลยครับผม สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ ทักไลน์มาได้เลยนะฮะ ทักไลน์โอน แล้วก็อยากให้แกะสดๆตรงไลฟ์นี้ก็ได้เลยฮะ อยากให้แกะให้ดูเลยก็ได้ครับผมนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฮะนะฮะสวัสดีครับผม เบอร์ละ ไม่ใช่เบอร์ละ องค์ละนะฮะลุ้นละองค์ละนะฮะสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสวัสดีนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ มีพี่ท่านไหนเก็บรุ่นอะไรนะฮะพูดคุยได้นะฮะรุ่นนี้ก็ขายขายดีนะ หมดละอันนี้นะฮะรุ่นเลทเลทรุ่นนี้ก็ขายดีครับผมนะฮะเลทรุ่นนี้ก็ขายดีแต่ว่าหมดแล้วตอนนี้ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยฮะเลทรวยเลื่อนบารมีครับผมโอ้สวยจริงฮะอัปปาก้านะอัปปาก้าทุกเส้นนะครับผมแบ็คโรเดียมเปิดไหมเปิดแต่พี่จ๋าแบ็คโรเดียมองค์นี้นะฮะเป็นเอ่อชุดแถมยกลังนะเนี่ยชุดแถมยกลังแล้วก็เลขหนึ่งห้าแปดสองนะครับผมแบ็คโรเดียมองค์นี้นะฮะนี่ฮะจมูกแบบแตะปลายนิดหน่อยนะพี่นะเป็นปกตินะครับผมนี่ฮะจมูกใหญ่นะจมูกใหญ่แล้วก็แตะปลายนิดนึงนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยถ้าเทียบกับองค์อื่นเดี๋ยวไปดูดิเนื้อเงินเทียบกับเนื้อเงินเทียบกับเนื้อเงินเทียบกับเนื้อเงินก็พอกันนะพอกันแบ็คโรเดียมอยู่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแบ็คโรเดียมอยู่หกร้อยบาทนะฮะแต่ว่าถ้าลุ้นนะฮะลุ้นเนี่ยก็สองร้อยแปดสิบบาทครับลุ้นละสองร้อยแปดสิบบาทครับผมลุ้นนี่ก็มีเนื้อเงินให้ลุ้นด้วยนะครับผมมีเนื้อเงินให้ลุ้นนะฮะหนึ่งองค์นะพี่นะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ก่อนไปก็ยังดีครับผมนะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ก่อนไปก็ยังดีนะครับสวัสดีนะพี่ไม่มีอะไรพี่เข้ามาพูดคุยนะฮะเฉยๆนะครับพูดคุยพูดคุยนะฮะพูดคุยนี่ฮะก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็น่าจะเป็นเลทพันล้านสองนะฮะอันนี้เลทพันล้านรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นสองกำลังจะออกแล้วนะฮะอันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองจะเป็นแบบตรงนี้จะเป็นแบบเต็มองค์นะฮะหลวงพ่อจะเป็นแบบเต็มองค์นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นมีลายที่สวยขึ้นนะครับผมอ่านะฮะมีลูกเล่นมีลายที่สวยขึ้นนะฮะสำหรับเลทพันล้านรุ่นสองนะปลุกเสกวันที่ยี่สิบสองกันยาเนี่ยครับเออนะฮะนี่อันนี้เป็นเลทพันล้านรุ่นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะฮะสำหรับเลทพันล้านรุ่นสองนะครับ นะใครสนใจนะพี่นะ นี่ครับซีนเดิมนะพี่ซีนเดิมๆเลยฮะ ร้อยปีฟ้าประทานนะผมงานวัดสร้างนะพี่นะที่ระลึกเนี่ยฮะการตั้งสมณศักดิ์นะครับผม ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะสำหรับหลวงพ่อพัดนะเป็นเจ้าคุณพัดนะครับผม ก็ซีนเดิมๆแบบนี้เลยฮะแล้วก็มีเนื้อเงินให้อีกลุ้นอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสอง ร้อยแปดสิบบาทนะฮะท่านอาจจะได้เนื้อเอ่อเงินไปในราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ มาพี่สวัสดีครับผมนะฮะเนี่ยลุ้นเดิมๆเลยนะฮะลุ้นเดิมซีนเดิมครับผมนะฮะ <laughs> ลุ้นเดิมๆซีนเดิมๆนะฮะยังไม่ได้แกะนะครับผมแล้วก็มีเนื้อเงินให้อีกหนึ่งเหรียญนะผม มีทั้งหมดสามสิบลุ้นนะพี่นะสามสิบลุ้นนะฮะสุดท้ายสำหรับ เอ่อ รุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะฮะแล้วก็มีเนื้อเงินให้ลุ้นอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจองก่อนนะฮะก็อาจจะได้เนื้อเงินก่อนครับผมอ่า หมดแล้วก็คือ ก็คือหมดแล้วก็อาจจะหมดเลยหรืออาจจะมีมาเพิ่มก็เดี๋ยวต้องดูก่อนดูกระแสก่อนนะฮะ แต่ว่าราคาไม่แพงพี่ราคาก็ งานวัดราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับนะฮะ งานวัดสร้างนะสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะซีนเดิมๆแบบนี้นะครับผม มาครับพี่สวัสดีครับผมนะฮะใครมีเจริญพรล่างหรือว่ามีแปดรอบอยากจะปล่อยลองทักมานะพี่นะ แปดรอบผมก็สนใจอยู่นะครับแปดรอบผมก็สนใจอยู่นะฮะ อ่ะว่างครับเอาเจริญพรล่างต่อเก้ารอบมาให้ดูครับ นี่ฮะเจริญพรล่างต่อเก้ารอบนะพี่นะเบอร์หนึ่งสามหกครับผม พูดคุยได้นะพี่นะสวัสดีนะครับผมนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะพูดคุยสอบถามได้นะฮะ ไม่กัดครับผมคุยได้นะ <laughs> เหงาฮะอยากมีคนคุยด้วยจ้ะพี่จ๋าอยากมีคนคุยด้วยครับนะฮะ <laughs> เนี่ยเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไปนะฮะสำหรับเจริญพรล่างนะครับผม ก็ราคาค่อยๆไล่ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ ราคาไม่ไม่ตกนะพี่นะเพราะว่าหนึ่งคือเป็น เอ่อวัดสร้างด้วยแล้วก็เป็นป๋องสุพรรณการันตีด้วยประเด็นนะฮะ มีชื่อนิดหนึ่งก็เลยก็เลยราคาค่อนข้างจะติดลมนิดหน่อย นะฮะ ส่วนอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นหน้ายักษ์นะครับผมหน้ายักษ์ หน้ายักษ์สองนะ เป็นขอบป้องอ้อยนะพี่นะหน้าหน้ายักษ์สองเลขสองสองห้าอันนี้ก็ไม่แพงพี่เปิดอยู่สามร้อยเองอันนี้ นะฮะ นะฮะเปิดอยู่สามร้อยเองอันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อชุบทองนะไม่ไม่น่าน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะเนื้อกระไหลทองนะฮะ ลงยาสีฟ้าลงยาจีวรด้วยอันนี้ นะอันนี้ก็แค่สามร้อยบาทเองครับผม นะฮะพูดคุยสอบถามได้นะครับพูดคุยสอบถามได้นะฮะ เนี่ย เนี่ยอยากให้ มาอัปเดตเฉยๆว่าเอ่อร้อยปีฟ้าประทานตอนนี้เหลือสามสิบลุ้นนะฮะแล้วก็เนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับผม เนื้อเงินยังไม่แตกนะเนื้อเงินยังไม่แตกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย add ไลน์มาได้เลยนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะฮะตามหมุดที่ตึงเอาไว้ ใครไม่เห็นหมุดก็ ทักมาบอกได้เลยฮะ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะครับ ไม่เข้าใจสอบถามอะไรได้เพิ่มเติมได้เลยนะฮะ นะฮะตอนนี้เหลือ สามสิบลุ้นเนื้อเงินหนึ่งนะฮะเบอร์เอ่อลุ้นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ วัดสร้างครับวัดสร้างนะพี่นะวัดสร้างนะครับร้อยแปดสิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับผม นะฮะ สามารถลุ้นให้ดูสดๆได้เลยนะพี่นะ นะแบ็คโรเดียมองค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์นี้ก็สวยนะครับ อันนี้ผมเปิดอยู่หกร้อยเท่านั้นนะฮะแบ็คโรเดียมองค์นี้นะฮะหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะฮะ นี่ฮะ ตะกั่วแล้วก็มีจีวรหลวงพ่อด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เปิดอยู่ ถ้ายกคู่นี่ก็จะอยู่พันสองนะฮะ ถ้าแยกองค์นี้จะอยู่เจ็ดร้อยนะพี่นะเพราะว่าข้างหลังมันเขียนว่าเออนำเลิกด้วยนะเป็นตะกั่วนำเลิกแล้วก็เลขเก้าเก้าแปดด้วยนะเลขสวยนะฮะเก้าเก้าแปด นี่ฮะอันนี้พันสอง ส่วนเนื้อเงินอันนี้เนื้อเงินนี้ เป็นเนื้อเงินแบบเพียวๆไม่ลงยานะฮะก็ปล่อยอยู่ พันสองเหมือนกันนะครับอันนี้เฉพาะองค์เนื้อเงินบริสุทธิ์นะพี่นะพันสองนะครับผม <coughs> นะฮะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะ add ไลน์มาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะฮะเบอร์ละสองร้อยแปดสิบบาทพี่พูดคุยสอบถามได้นะครับผมนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนยังไงนะฮะสอบถามได้ครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะพี่นะ มีเก็บเงินปลายทางก็มีครับพี่ครับเออเก็บเงินปลายทางก็ได้นะฮะเอาไปลุ้นเองแต่ว่าได้อะไรแล้ว บอกด้วยนะฮะได้เนื้อเงินแล้วบอกด้วยครับผมนะฮะเออนะฮะใครได้เนื้อเงินไปก็บอกด้วยทักมาบอกด้วยครับพี่ <laughs> สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะ งานวัดสร้างนะพี่นะสวยครับเล่นได้พี่นะอนาคตนะฮะ ตอนนี้อาจจะราคาไม่ค่อยแรงนะพี่นะแต่ว่าอนาคตแบบผ่านไปสองสามปีอย่างเงี้ยยังไงวัดสร้างนี่ก็ได้เปรียบอยู่นะฮะเพราะว่าออกจากวัดนะพี่นะ อ่าออกจากวัดโดยตรงแล้วก็เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะครับเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เปรียบในระยะยาวนะพี่นะ <laughs> เวลาสมมุติไปถามหาในอนาคตถาม ถามหาหรือจะปล่อยอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอันนี้ออกจากวัดโดยตรงครับพี่นะเออร้อยปีฟ้าประทานเนี่ยออกจากวัดโดยตรงแล้วก็เป็นรุ่นฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นพัดยศด้วยนะ เนี่ยด้านหลังเป็นพัดยศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้สบายใจนะพี่นะ เก็บของแท้ทันสบายใจอยู่แล้วฮะมาครับพี่ นะฮะเบอร์ละสองร้อย ลุ้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะลุ้นละสองร้อยแปดสิบบาทเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็มีเนื้อเงินการันตีเนื้อเงินให้หนึ่งเหรียญนะพี่นะ หนึ่งเหรียญนะฮะการันตีเนื้อเงินให้หนึ่งเหรียญเลยครับผม จิดึบจิดึบนะฮะ สวยๆนะฮะ ก็ใครสนใจนะพี่นะแอดไลน์มาได้เลยนะฮะ <laughs> สวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดแปดท่านด้วยนะครับผมนะฮะเข้ามาแล้วพูดคุยได้นะพี่นะคุยได้นะฮะสอบถามได้นะฮะ เออนะฮะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเก็บรุ่นไหนอยู่รุ่นไหนกำลังมาเผื่อแบบผมตกข่าวนะพี่นะ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะฮะก่อนแมนยูจะมานะผม <laughs> ก่อนแมนยูจะมานะครับผมนะฮะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรทำครับมาช่วยกันลุ้นหน่อยฮะ แกะเล่นดีกว่า แกะหัวเลดเล่นดีกว่า มาช่วยกันลุ้นหน่อยพี่มาแกะหัวเลดเล่นกันครับผม นะฮะก็ใครสนใจนะพี่นะรุ่น โอ้ยมาเลยพี่ อีกสองวันเองสามวันเองนะฮะอีกสองสามวันเองนะครับสบายน่าจะยังอยู่นะพี่นะ ทักมาได้เลยนะฮะเก็บเงินปลายทางได้นะพี่นะ เอ้ยเก็บเงินปลายทางก็ถึงพี่พอดีนะฮะถึงพี่พอดีวันที่ยี่สิบสองพอดีนะฮะแค่แอดไลน์มาทักพูดคุยได้ครับผมนะฮะโอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรทองทิพย์ซาตินเหรอ แง่แง่เลย แง่แง่เลย น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินนะผม เลขอยู่ไหนเอ่ย อู้เลขแหละ หนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สามสี่โอเคหนึ่งสี่สามสี่ เนี่ย ลุ้นเล่นซะเลยลุ้นเล่นซะเลยมาครับพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยได้เลยนะฮะ <laughs> สวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับผม เนี่ยพี่ก๊อปคำนี้ไปได้เลยนะฮะนี่ฮะก๊อปคำนี้ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปใส่ลงช่องค้นหา ไอ ดี ไลน์ นะฮะ แล้วก็จะขึ้นทันทีเลยครับพี่นะ แล้วก็จะขึ้นทันทีเลยนะฮะบ้านกัลยศิลป์นะพี่นะ รูปปกเป็นรูปเอ่อเจริญพรล่างนะพี่นะแบบนี้เลย <laughs> เป็นรูปเจริญพรล่างนะครับพี่รูปปกนะครับ อ้าวมาต่อครับพี่ไม่มีอะไรทำครับระหว่างรอระหว่างรอนะฮะ มามาแกะเล่นแกะเล่นฮะแกะเล่น แอดมาพูดคุยสอบถามได้นะพี่นะเพราะว่าเหลือสามสิบลุ้นนะเงินน่ะเหลือหนึ่งเหรียญนะพี่นะ ในราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทเองพี่ ได้เนื้ออะไรก็คุ้มอ่ะเพราะว่าออกจากวัดนะพี่นะวัดสร้างนะครับพี่วัดสร้างวัดสร้างนะฮะฉลองสมณศักดิ์นะพี่นะ สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะ โอ้โห มาอีกแล้ว อันนี้ลงยาอะไรแดง แดงม่วงลงยาแดงม่วง ลงยาแดงม่วงอันนี้น่าจะเป็นทองแดงอีกแล้วมั้งนี่ รุ่นเลขดีกว่า รุ่นเลขจ๋วยรุ่นเลขจ๋วย เลขอะไรเอ่ย สี่หนึ่งห้าโอ้เลขสี่หนึ่งห้ารวมได้สิบพอดีเป๊ะสมบูรณ์พูนผล <laughs> นี่นะฮะ ชิดึบ ไม่มีอะไรแล้วอะไม่มีอะไรจะโชว์เลยอะ อ๋อมีอันนี้ มีอันนี้มีนี่ มีนี่มีนี่ มีอันนี้รุ่นนี้ก็ถูกนะพี่นะสำหรับใครที่งบน้อยนะพี่นะ มหาโชคร้อยปีนี่ก็รุ่นละร้อยห้าสิบเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเอากล่องมาเก็บอันนี้ฮะเอ่อปิดตา นะฮะ ตัวนี้พระปิดตากำลังมานะพี่นะพระผงนะพี่นะปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะฮะปลดหนี้ร้อยปีลองไปหาข้อมูลดูนะพี่นะเพราะผมก็เหลือแค่องค์เดียวละ <laughs> เหลือองค์เดียวเลยก็เลยไม่ได้ปล่อยนะพี่นะนี่ฮะพระผง นี่ฮะพระผงพระผง มาแรงสุดๆนะพี่นะเพราะว่าอัดแน่นไปด้วยมวลสารนะพี่นะปิดตา อันนี้เป็นเพชรหน้าทั่งนะครับผมนะฮะเป็นว่านสบู่เลือดนะพี่นะ แล้วก็โอ้โหดูเนื้อนะครับปริๆแบบนี้เลย เนื้อปริปริแบบนี้เลยนะฮะสามหนึ่งแปดนะฮะ เลขสามหนึ่งแปดอันนี้เป็นจัมโบ้หนึ่ง นี่ครับ เอามาให้ดูนะพี่นะเผื่อแบบ ใครชอบพระผงก็ไปตามหาพี่รุ่นนี้รุ่นนี้แบบราคาค่อนข้างรุนแรงนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้จะยังไม่ค่อยแรงมากนะครับสำหรับคนที่งบน้อยๆหน่อยนะฮะก็จะเป็นจัมโบ้สองมหาเศรษฐีร้อยปีนะพี่นะ อ่ะเนี่ยแบบนี้ฮะสวยแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ว่านมหานิยมนะฮะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ฝังพลอยเสกนะครับผมแล้วก็มีผงตะไบทองเนี่ยฮะ สวยๆเนี่ย อ่าอันนี้ เลขสองห้าสี่ นะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแรงมากนะครับก็เช่าหาได้นะฮะรุ่นสอง เพราะว่ารุ่นหนึ่งนี่ค่อนข้างจะไปไกลแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นว่านสบู่เลือดนะฮะฝังพลอยแล้วก็มีจีวรด้วยนะฮะอันนี้จีวรของหลวงพ่อนะฮะ จีวรจากหลวงพ่อที่เอ่อเขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เอามา เอามาทำเป็นมวลสารนะฮะแล้วก็มีชานหมากด้วยครับอันองค์นี้มีชานหมากด้วยนะ ติดชานหมากด้วยนะอันนี้ นี่ฮะสวยๆมวลสารเยอะนะครับปิดตารุ่นนี้นะ ต้องเป็นรุ่นจัมโบ้สองนะมหาเศรษฐีกับจัมโบ้หนึ่งเอ่อปลดหนี้ร้อยปีนะ สองรุ่นนี้เท่านั้นนะที่มีราคา <laughs> รุ่นอื่นยังไม่ค่อยมีนะผม เผื่อใครเอ่อมีแนวทางนะอยากเก็บนะฮะก็ลองดูครับผม อะ อะไรอีกอะหมดแล้ว เหลืออะไร <laughs> คนดูทั้งเจ็ดแปดท่านอยากดูแล้ว อยากดูอันนี้แล้วกัน สุดท้ายละอันนี้ผมว่าผมจะเอามาใส่เองนะฮะ อันนี้จะเป็นหัวเลสที่แบบดัดแล้วนะฮะเป็นแถมยกลังนะฮะก็จะเอามาใส่เองนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ลงยาอะไรสีอะไรแล้วก็เนื้ออะไรเลขอะไรนะพี่นะ มาพี่ช่วยกัน ช่วยลุ้นหน่อยฮะ เดี๋ยวไปหาสายมาใส่ครับผม โอ้โหเอาว่ะโอ้โหสวยวะ แจ๋ว โอ้โห งามงดงดงาม เนี่ย เป็นลงยาเอ่อขอบ ขอบน้ำเงินนะพี่นะหน้ากากด้วยแจ๋วเลย นะแล้วก็ดัดโค้งมาแล้วด้วยนะอันนี้ดัดโค้งมาแล้วนะไปหาสายใส่เอาอะไรประมาณนี้นะฮะ แจ๋วเลยโอ้โหเลขสวยด้วย เอาเรื่องนะเลขสองหลักด้วยสองห้าแจ๋วใส่เองครับ <laughs> เดี๋ยวมาใส่แทนอันนี้ เอามาใส่แทนเลทพันล้านระหว่างรอนะฮะนี่ ชึบแบบนี้โอ้โหงาม งามจัดงามจัด <laughs> เลทแบบหัวเลทดัดโค้งนะอันนี้เป็นหัวเลทแล้วก็ดัดโค้งมาแล้วนะครับ บอกแล้วสวยรุ่นนี้สวยจริงนะฮะ โอเค นะฮะขอบพระคุณนะฮะ ก่อนจะไปนะพี่นะพี่ๆทั้งสิบท่านจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะครับก่อนจะไปนะ นี่ฮะฝากไว้ด้วยนะครับพี่นะ งานวัดสร้างครับพี่ครับร้อยปีฟ้าประทานนะครับผมหนึ่งร้อยปีฟ้าประทานนะครับพี่นะฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่นะ อ่า นี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้นะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ลุ้นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับคือแบบถูกจัดเลยนะสองร้อยแปดสิบบาทเนี่ย <laughs> งานวัดนะพี่นะอันนี้เป็นงานวัดนะครับผมนะฮะงานวัดนะฮะเหลือสามสิบลุ้นนะพี่นะสามสิบลุ้นนะการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะพี่นะ การันตีเนื้อเงินให้หนึ่งเหรียญเลยนะพี่นะ ก็ใครชอบหรือสนใจก็ทักแอดไลน์ทักมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะจะ เอ่อเก็บเงินปลายทางจะจ่ายเลยจะเอากี่ลุ้นนะฮะยิ่งรับเยอะลุ้นเท่าไหร่ก็จะลดราคาให้นะครับผม โอเคนะฮะไปแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังผมบ่นตั้งเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะพี่นะ <laughs> ขอบคุณนะครับไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ใหม่นะครับผมขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ออกไง ออกไงวะ ออกไงอะ